คิดไม่ถึงณเดชน์ร่วมมือช่วยวางแผนว่าที่เจ้าบ่าวหมากปริญเซอร์ไพรส์คิมเบอร์ลี่กลางกองถ่ายถึงขั้นน้ำตาคลอเจ้าบ่าวโดนถีบก็ยอมทุ่มเทสุดๆหวานมากว่าที่เจ้าบ่าวถึงขั้นแอบซุ่มปลอมตัวเป็นผู้ร้ายเข้าฉากละครหมากเซอร์ไพรส์คิมเบอร์ลี่ลั่นวันเกิดณเดชน์ร่วมมือช่วยวางแผนครบรอบวันเกิด ยี่สิบสอง มกราคมนางเอกสาวคิมเบอร์ลี่ทั้งที่บรรดาคนใกล้ชิดเตรียมเซอร์ไพรส์กันหนักทั้งพี่น้องในครอบครัวเหล่าผู้จัดการเพื่อนๆคนสนิทรวมตัวกันหอบเค้กมาทำเซอร์ไพรส์สาวคิมถึงกลางกองละครโดยเฉพาะโมเมนต์ว่าที่เจ้าบ่าวอย่างพระเอกหมากปริญที่มีคลิปแอบซุ่มอยู่หน้ามอนิเตอร์รอทำเซอร์ไพรส์แฟนสาวโดยถึงขนาดปลอมตัวเป็นผู้ร้ายเข้าไปเล่นในฉากละคร งานนี้มีหนุ่มณเดชน์คุกิมิยะร่วมมือช่วยวางแผนเซอร์ไพรส์ด้วยทั้งนี้หนุ่มหมากหวานหนักมากปลอมเข้าไปเป็นผู้ร้ายในฉากโดนสาวคิมถีบด้วยก่อนจะให้ณเดชน์รัดคอก่อนเปิดหมวกไอ้โม่งออกมาร้องเพลงอวยพรวันเกิดสาวคิมเห็นแล้วถึงกับกรีดลั่นสวมกอดเลยรวมทั้งเหล่าทีมเซอร์ไพรส์จัดเค้กมากันเต็มๆทำเอาเจ้าของวันเกิดยิ้มสดชื่นมื่นในวันเกิดเลย ยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมานางเอกลูกครึ่งคิมคิมเบอร์ลี่ก็อายุครบ สามสิบเอ็ด ปีเป็นอีกหนึ่งปีที่เติบโตและเตรียมตัวเป็นว่าที่เจ้าสาวให้กับพระเอกสุดหล่อหมากปริญและงานนี้หนุ่มหมากยังได้เขียนข้อความอวยพรสุดหวานกลาง ไอ จี ด้วยว่า Happy Birthday ที่รักที่สุดของฉันมีความสุขมากๆครับปีนี้ต้องเป็นปีที่ดีมากๆๆๆๆๆๆครับแต่ที่พิเศษและเป็นไฮไลท์ของวันเกิดปีนี้คือครอบครัวของสาวคิมพร้อมด้วยหนุ่มหมากได้แอบเซอร์ไพรส์ถึงกองถ่ายลงตัวปลอมทุนเป็นผู้ร้ายไปเล่นเข้าฉากก่อนจะเฉลย Happy Birthday ลั่นกลางกองงานนี้ทำเอาสาวคิมปลื้มใจจนพูดไม่ออกไปเลยจ้าใกล้เข้ามาทุกทีแล้วสำหรับงานวิวาห์คู่รักคนบันเทิงที่คบกันมาเป็นระยะเวลานานอย่างพระเอกหนุ่มหมากปริญและนางเอกสาวคิมเบอร์ลี่ที่ฝ่ายชายได้ขอแต่งงานไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วในทริปณประเทศสวิตเซอร์แลนด์ล่าสุดดูเหมือนว่าทั้งคู่กำลังจะมีข่าวดีมาประกาศให้แฟนคลับได้เฮกันเร็วๆนี้หลังจากที่หนุ่มหมากปริญได้มีการโพสต์ภาพคิมเบอร์ลี่ที่กำลังชนแก้วฉลองกันงานนี้ทำเอาบรรดาแฟนๆต่างรอฟังกันยกใหญ่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรกันแน่ซึ่งสิ่งที่ทำให้บรรดาชาวเน็ตต้องโฟกัสมากกว่านั้นก็คือแคปชั่นภาษาอังกฤษที่หมากปริญได้เขียนบรรยายใต้ภาพขณะที่คิมเบอร์ลี่ก็ได้คอมเมนต์ใต้โพสต์นี้เช่นกัน